บพอแล้วพี่น้องครับ มาเมืองกรุงเทพ บ่ผมหมอลำคือเก่าพี่น้อง โฟล์คพระนครรัชดายินดีต้อนรับครับ ท่านในข้าว อ่า ผมจะเคยมาถึงเนี่ย
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับคืนนี้อยู่ที่โฟล์คพระนครรัชดากรุงเทพมหานคร นะครับมินิคอนเสิร์ตซานเล้าบันเทิงศิลป์นำโดยบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับพร้อมด้วยศิลปินนะครับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮามากหน้าหลายตาครับพี่น้องครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้มีโอกาสมาทำการแสดงนะครับขอบพระคุณผู้บริหารครับร้านโฟล์ครัชดากรุงเทพมหานคร นะครับวันนี้ให้โอกาสทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์มาหมอบความมวลความซื่นให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเด้อ เอาอาโนสลัดก่อนก็มาอยู่พี่บ้านนี่ โอ้ มากรุงเทพก็ยังนำมาอยู่
สวัสดีครับเอาเจ้าบอกเอาเจ้าไป
ผู้จัดการฝ่ายดนตรีครับวันนี้อาโนสลันกรนะครับ นำพาทีมงาน
อันนี้ไม่ไม่สั่งตรงจากกาฬสินธุ์
มา มอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครในมื้อนี้นะครับเริ่มทำการแสดง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเตรียมพบกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แน่นอนนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงช่วงปิดฤดูกาลแล้วคิดฮอดคิดถึงกันนะครับมาหากันเด้อนะครับตอนนี้ยังมีที่ว่างนะครับยังมีที่ว่างสามารถติดต่อผ่านทางเพจทางร้านได้เลยโฟล์คพระนครรัชดากรุงเทพมหานคร นะครับ
ตอนนี้ความได้มึง ยังไง เตรียมตัวเรียน ไม่ขึ้นตรงนี้นะ
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทั้งเวที ตอนนี้กำลังจะ check sound เช็คระบบนะครับกำลัง check sound เช็คระบบ
เดี๋ยวลงก็ได้
นี่เหรอ
เอาเศร้าไปท่านได้เศร้าบ่
มีบอลลิฟต์นะ
ทำไม เป็นเป็นวิบป่ะเอาน้ำมากิน
นี่ไงแมน ลานกว้างขวางครับพี่น้องครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเฮานะครับ
เช็คทดสอบ เอ๊ะเอ๊ะ
จับจองที่นั่งได้
ทดสอบ check one two เอ๊ะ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 
เลยวันนี้ม่วนแน่นอนเอาใจสายเตยสายยาว นะครับสคริปต์พิเศษพร้อมกับศิลปินใหม่ครับแม่พญามาหมอบความมนความซึ้งกับพี่น้องเป็นงานแรกนะครับหลังจากที่เราเปิดตัวนะครับแม่ติ๋มกุสุมานะครับน้องออสติน นะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์วันนี้ก็มาด้วยนะครับมาหาพี่หาน้องชาวกรุงเทพมหานคร คืนนี้เจอกันนะครับ ยี่สิบสี่นาฬิกาเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป เงาๆเต็มอิ่มกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องอยู่ที่ร้านโฟล์คพระนครรัชดากรุงเทพนะครับ มาง่ายเดินทางสะดวกที่จอดรถจอดลาสะดวกครับพี่น้องนะครับเดินทางมาหากันมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์หลายๆเด้อครับพี่น้อง น้องชาวกรุงเทพมหานคร นะครับ เช็ค sound ครับรออีกสักครู่รอเช็ค sound เช็คระบบนะครับ sound เสียง คืนนี้เจอกันนะครับ เจอกันแน่นอน มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ